ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัด ระยองทุกท่านครับผมนายวินัยศรีเลิงนายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนภาคตะวันออก พอข่าวพลังไทยทีวีและทางข่าวทีออนไลน์ครับ วันนี้เมื่อวันที่ 4 นะครับที่เมื่อวานนะครับท่าน นายเชษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ทราบข่าวก็สั่งกำชับนะครับถึงระดับรัฐมนตรีให้ทุกท่านและผู้ว่าราชการ นะครับดูแลอย่างใกล้ชิดและตรวจสอบ นะครับเหมือนท่านอธิบดีกรมมลพิษ ท่านก็ได้ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้ได้ เพื่อดำเนินการกระทำความผิดของโรงงานและผู้ที่ปล่อยปละละเลย นะครับวันนี้ท่านผู้ว่าระยองก็ลงพื้นที่ ติดตามสถานการณ์เพลิงไหม้โรงงานเก็บสารเคมี
Low battery. Please charge.
ซึ่งยืนยันว่าสามารถดับไฟแบบเสร็จใน3 ทุ่มได้ ก็ที่ 4 นะฮะเมื่อวาน3 ทุ่มนะครับ หลังจากเพลิงไหม้2จุดนะครับก็มีการดำเนินการต่อเนื่องซึ่งนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการลงพื้นที่ที่จะ มาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและให้กำลังใจหลังจากที่ได้ส่งรองผู้ว่า2ท่าน นะครับก่อนที่มีระเบิดไฟไหม้นะครับเป็นชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนทั้งรองผู้ว่าก็ต้องมาวางแผนในการดำเนินการเพื่อจะดับไฟไหม้โรงงานกากสารเคมีของจังหวัดระยองที่เป็นพื้นที่กว้างทำให้ผลกระทบมลพิษเสียหายเยอะเลยนะครับนี่ก็คือเป็นข่าวที่อยากจะให้รู้ว่านี่คือเป็นการกระทำของหน่วยงานที่รู้แก่ใจว่า ไอ้ถังพวกเนี้ยนะครับกากสารเคมีเจ็บ เยอะไว้เยอะเยอะเยอะเห็นภาพเนี่ย ทำไมเขาเก็บไว้อย่างนั้นได้ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน นะครับไม่ว่าหนองกับหนองพวาตำบลบางอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ย ทำไมไม่รีบดำเนินการนะครับมันเป็นบทเรียนที่ร้ายแรงทำให้เกิดมลพิษและควันทำให้คนเกิดทางลมหายใจและก็เป็นพิษได้นะครับซึ่งก็เป็นขยายมุมกว้าง3 กิโล นะครับรับทราบก็พยายามที่จะมาให้กำลังใจกับผู้ว่าที่ว่าได้มาดู สถานการณ์ ทั้ง2จุดบริเวณโกดัง5ที่ และยังลุกไหม้เป็นพวกเศษวัสดุพลาสติกกระดาษและถังน้ำมัน200 กว่าลิตร ที่ทับถมกันจำนวนมากซึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถแบ็คโฮซึ่งเสริมเข้ามาเป็นรวมถึง3คันโกยเศษ กองเศษพัสดุดังกล่าวฉีดน้ำเร่งดับซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงเมื่อวานนี้นะฮะที่กล่าวอีกจุดก็คือโกดังที่3ซึ่งเป็นพวกโอลิเนียมร่อนจุดนี้จะใช้น้ำดับไม่ได้เนื่องจากน้ำไม่ทำปฏิกิริยา กับอลูมิเนียมร่อนและออกซิเจนและจะทำให้ไฟลุกขึ้นมาอีกจึงจำเป็นต้องใช้ดินหรือทรายทับกด เพื่อให้เย็นลงแล้วก็ดับในที่สุดก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงจึงไม่เกิน3 ทุ่มดับได้ทั้งหมดแล้วก็ควันก็หายไปด้วยมันคงจะไม่หายนะครับท่านเพราะมันอยู่ในบนอากาศ มันอยู่ในอากาศที่มันยังต้องควบคุมอยู่เหมือนแบบ MP 2.5 นะครับดังนั้น ท่านก็ยังกล่าวนะครับว่าชาวบ้านเกิดความสงสัยว่าวัดคุณภาพอากาศการของกรมควบคุมมลพิษที่วัดแล้วไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานนั้นเป็นยังไง นะคงจะไม่มีผลกระทบอย่างไร มัน ทำให้ชาวบ้านสงสัยนะครับในการตรวจอากาศของกรมมลพิษเนี่ย มันอยู่ในเกณฑ์อันตรายหรือไม่ต่อสุขภาพหรือไม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านขาดความสงสัยและหวาดผวานะครับซึ่งมันเป็นอย่างที่มันเป็นเรื่องที่การที่มีควันเผาไหม้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ อยู่ขยายถึง10 กิโลซึ่งผลการตรวจค่า บอกว่าไม่เกินมาตรฐาน ซึ่งชาวบ้านก็ยังห่วงสุขภาพอากาศโดยเฉพาะยังมองเห็นกลุ่มควันตั้งแต่ไกลวันจะเกิดเหตุระเบิดอีกครั้งก็ชาวบ้านเขาหวาดผวาอยู่ทุกวันนี้นะครับหลังจากที่มีการตรวจแล้วผู้ว่าลงแล้วนะครับก็ชาวบ้านก็ยังไม่พอใจนะ เพราะว่ารวมตัวกันเลย นะครับเพราะเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้วเกิดมา10 ปีแล้วมีการร้องเรียนแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มาดำเนินการเด็ดขาด จึงตัดสินใจรวมกันทั้งหมู่บ้านนะครับเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับ กรมที่ปดี มลพิษ นะครับและทั้งอุตสาหกรรม ผมก็เห็นด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ทุกคนร่อมรู้แก่ใจว่าหน่วยงานนะครับเป็นอย่างไรรู้เห็นเป็นยังไงทำไมไม่ดำเนินการเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดสุขภาพและก็เกิด เป็นสารมะเร็งได้ ซึ่งมีการตรวจพบแล้วนะครับว่ามันเกิดอาจเป็นสารมะเร็งได้ ท่านรู้ไหมครับว่าอย่างน้อยๆไม่เกินปี2 ปีเนี่ยนะครับมันจะเกิดอาการที่คุณไม่รู้เพราะในเขตอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมเคยมีปัญหามาแล้วตั้งแต่มาตรพุทธเทศบาลที่มีการตรวจสอบ นะครับมันเป็นการยืนยันว่ามันเป็นสารก่อมะเร็ง ปนเปื้อน จึงบอกว่าขอให้ ประชาชนป้องกันไม่ได้ครับ มันต้องมีแจกหน้ากากต้องดูพิสูจน์ในภายเดือน2 เดือนจะรู้นะครับซึ่งก็มีการตรวจพบว่าในเขตพื้นที่เนี่ยน่าเป็นห่วงมากเลยเฉพาะ2หมู่บ้านหนองบ้านประวาหนองปลักตำบลบางบุกอำเภอบ้านค่าย ซึ่งก็มีการตรวจแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าวัดค่าอากาศ แล้วมันจะเกิดก่อมะเร็ง น่าใจหายนะครับ เรื่องนี้จึงเป็นการเตือนภัย ทั้งมีการคำสั่งให้อพยพและเตือนภัยอัคคีภัยภัยพิบัติของจังหวัดระยองเกิดขึ้น และเป็นการ เพิ่งประกาศนะครับ ดังนั้นจึงฝากเรียนผู้ว่านะครับว่าท่าน นะต้องสั่งจริงเอาจริง ผู้ว่าเป็นพ่อเมืองและเป็นหลักที่ต้องเร่งรีบนะครับ เพื่อหาความจริงและดำเนินการเด็ดขาด ดังนั้นพี่น้องทุกคนนะครับต้องทำหากินชาวไร่ชาวนาทุกคนที่อยู่ละแวกนั้น ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต่อมือแต่ร้องเรียนร้องเรียนก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับถือไปพบก็ต้องเกิด ผวาร้องเรียน ว่าอย่างนี้มันเกิดมานานแล้ว หน่วยงานไม่ทำจริงจังนะครับ จึงวันนี้ก็เห็นแล้วว่าชาวบ้านตัดสินใจดำเนินการแจ้งความนะครับที่ปดีกรม มลพิษและอุตสาหกรรมนะครับ ก็ฝากนะครับว่าก็ขอให้ได้รับการเยียวยานะครับ ให้บรรเทาทุกข์แก่ชาวบ้านให้เรียบร้อย เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าเราเคยเจอปัญหามาแล้วนะครับ และเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่อย่างเกิดปัญหาเกี่ยวกับโรงงานคราวที่แล้ว ปรับเผาเคนล้มนะตายล้มเจ็บ นะครับ เกิดมลพิษโควิดมันคนละเรื่องเลยนะครับ อันนี้มันสารนะมันสารถูกอากาศเราหายใจเราเข้าไปปั๊บเนี่ย มันทำให้เกิด ภาวะ ลม อากาศหายใจไม่ออกนะครับ จึงเกิดทางลมหายใจที่ชาวบ้านเนี่ยทุกข์ทรมานนะครับ ดังนั้นก็ขอให้หน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบและ ท่านสาธารณสุขจังหวัดไม่ว่าหน่วยงานที่ดูแลใกล้ชิดขอให้ท่านตรวจสุขภาพทุกๆ คนเลยนะครับ ในเขตพื้นที่นั้น ดังนั้นจึงถือว่าเป็นภัยพิบัตินะครับ ซึ่งประกาศมาแล้วอัคคีภัยพิบัตินี่ก็ถือว่าได้รับผิดชอบดูตัวอะไรทั้งหมด และการร้องเรียนหรือการแจ้งความนะครับ ก็ดำเนินการไปครับ เพราะถือว่าปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่ทำปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินการอย่างจริงจัง ดังนั้นผมพยายามที่จะเตือนว่าให้เจ้าหน้าที่นะครับ มาตรวจสอบให้มาดูและจริงจังนะครับ เหมือนมีอะไรเกิดขึ้นในแก่ตัวของเจ้าหน้าที่นะครับ ดังนั้นก็ฝากไว้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ได้มีการสรุปมาแล้วว่าเขตพื้นที่ตรงเนี้ยมันยังไม่เสร็จสิ้น และจะต้องใช้เวลาอีกนานในการเก็บกากขยะและก็ที่เผาทั้งหมดเศษต่างๆขนย้ายให้เก็บสิ้นนะครับ ดังนั้นก็ฝากท่านผู้ชมให้กำลังใจและก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะครับ ขอให้ท่านปลอดภัยทุกๆคนนะครับ จากผู้ที่ทำหน้าที่สื่อจิตอาสา วันนี้ก็ขอจบในการสรุปข่าวมา แล้วตั้งแต่ตั้ง 22 23 24 ก็เพิ่งจะจบนะครับ วันนี้ 25 ออกรายการเพื่อให้รู้ว่ายังไงท่านต้องไปตรวจนะครับ ตามที่เขาได้ระบุนะครับของสาธารณสุขจังหวัดก็ดี หรือทางอนามัยก็ดีต้องไปตรวจนะครับ เพราะประมาทไม่ได้ลมหายใจเนี่ยมันเป็นการก็เรียกว่า ยังไงอ่ะหายใจไม่สะดวกหายใจแล้วมันเกิด ก่อให้อะไรเกิดขึ้นในตัวเราเราไม่ทราบได้นะครับ ก็ทางผมก็เลยถือว่าหวังปรารถนาดีจึงแจ้งให้ทราบก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ